แผ่นดินไหวที่ Haiti แผ่นดินไหวในประเทศ Haiti พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เป็นเหตุการณ์ภัยพิบัติแผ่นดินไหวซึ่งมีความรุนแรง เจ็ดจุดศูนย์ ตามมาตราขนาดโมเมนต์ โดยศูนย์กลางแผ่นดินไหวอยู่ห่างจากกรุงปอร์โตเฟรงซ์ เมืองหลวงของประเทศ Haiti ไปราว ยี่สิบห้า กิโลเมตร แผ่นดินไหวเกิดขึ้นเมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบสามนาทีตามเวลาท้องถิ่น หรือ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบสามนาทีตามเวลาสากลเชิงพิกัด ของวันอังคารที่ สิบสอง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม หรือตรงกับเวลา สี่นาฬิกาห้าสิบสามนาทีในเช้าวันพุธที่ สิบสาม มกราคม ตามเวลาประเทศไทย วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม ได้บันทึกว่าเกิด อาฟเตอร์ช็อก ซึ่งวัดขนาดความรุนแรงได้กว่า สี่จุดห้า หรือมากกว่า เมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้มีการประมาณว่ามีผู้ได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหวมากกว่า สามล้านคน ความสูญเสีย แรงสั่นสะเทือนจากแผ่นดินไหวครั้งนี้ก่อให้เกิดความเสียหายอย่างรุนแรง เช่น อาคารบ้านเรือนพังพินาศจำนวนมากที่พังถล่มลงมาทับผู้คน ได้รับคำยืนยันมีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวรุนแรงเป็นจำนวนมากกว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น คน โดยตัวเลขล่าสุดจำนวนผู้เสียชีวิตนับตั้งแต่เกิดเหตุเมื่อวันที่ สิบสอง มกราคม เป็นต้นมาคือ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า คน ส่วนผู้บาดเจ็บจากแผ่นดินไหวมี หนึ่งแสนเก้าหมื่นสามพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด คน และมีอีกกว่า หกแสนเก้าพัน คนต้องอาศัยอยู่ในค่ายพักชั่วคราว ห้าร้อย แห่ง การช่วยเหลือ เหตุการณ์ครั้งนี้ยังแสดงให้เห็นถึงน้ำใจจากคนทั่วโลกที่ส่งไปถึงชาว Haiti เพราะนอกจากสิ่งของเครื่องใช้ที่จำนวนมหาศาลแล้วยังมีเงินบริจาคมากกว่า หนึ่งจุดสาม หมื่นล้านดอลลาร์ที่ส่งไปช่วยเหลือชาว Haiti ด้วย ผลกระทบในระยะยาว เหตุการณ์ครั้งนั้นได้ส่งผลกระทบต่อเนื่องในอีกหลายปีต่อมา โดยข้อมูลในเดือนกันยายน สองพันสิบเจ็ด ระบุว่ามีชาว Haiti อีก สามหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด คน ที่ยังคงไร้ที่อยู่อาศัย และเด็กๆอีกจำนวนมากยังไม่ได้ไปโรงเรียนเพราะอาคารเรียนจำนวนมากได้รับความเสียหาย